อันนี้ละคุณพ่อแม่เฮาเอ๋ย ละคุณผู้ฟังเอ๋ย ละนางมาขอกราบก้มประนมเราเอาประวัติ โพธิญาณพระเถระทานปูชาดอกมาเบา อันเชิญเอาประวัติเจ้าหลวงปู่ชา นั้นมา เล่า เอามาทำเอวลงย่อย่องกล่าวขามา ให้พ่อลุงและแม่ป้าขยมญาตินั่นทั้งหลาย ผู้ที่ฟังหมอลำดอกทั่วไทยให้เฮา หลวงปู่ชาน้ำเข้าสุภัทโท นั้นหรือสา ท่านได้สั่งวัดป่าหนองประพงเขตข่ายอยู่ทางกามแก้วอุบล ถือกำเนิดเกิดต้นสายแห่งดอกข้องวัด เรียกว่าสายปฏิบัติแห่งกรรมฐานเจ้า และมีสาขาถึงเต้าทั่วโลกาประเทศต่าง และศาสนาพุทธอ้าง ขยายสร้างทั่วพระพาย และมีสาขาทั่วกายอยู่ในโลกดอกโลกา หลวงปู่ชาสุภัทโทเขตอุบลดอกคนหู ท่านเกิดมาในบ้านน้ำเดิมซื้อบ้านโก ตำบลท่าแต่กี่วาลินนันโตอุบล2416นั่นละท่านได้เกิดดอกเป็นคน เดือน7ปีมาเมียเด้อพุทธชนกะพ่อหู พ่อนั่นนายข้าแท้นางพิมพ์นั้นเป็นเม ช่วงโชดนั่นเท่เทตะกุนเจ้าแต่เก่าหลัง ออกโรงเรียนแล้วยังอยู่ในวัดเป็นศิษย์หรือเป็นสังกะลีวัดจังบวชเป็นดอกแน่น้อย บ่ท่านโดนกระสือกจอยมาทำนาซอยพ่อแม่ ต่อมาบวชไม่เทนั่นเป็นครั้งดอกเถือสอง ปี82นั้นพี่น้องบวชเป็นพระอยู่ในวัด ท่านพระครูอินสาธรสารคุณอุปชาอยู่ที่เดิมคันดาบาน ได้2 พรรษาแล้วเลยศึกษาพระธรรม โต และนักธรรมตีก็สอบได้เจ้าทานปูชา ปี90นั้นละหน้าได้ไปกราบข้าละวะ อาจารย์สายกรรมฐานอยู่ที่น้องผือใด พี่น้องเอ๋ยน้องผือหน้าในบ้านกรรมฐานนั้นหลายทาน ไปกราบหลวงปู่มั่นได้ฟังทานนั้นสั่งสอน ได้หูหนาวหูฮ้อนตื้นลึกหนาบางเด นอ ทางไปถึงโอละหันนั่นสงสัยพ่อปั่นแก้ว พอละอาจารย์แล้วถูดงเดินไปใน ป่า ละไปน้ำผาเรื่อยเรื่อย อยู่ในดาวนั่นเสียงไพ เป็นหมูสัตว์ป่าไม้ไข่ป่าสารพัด ไปหอดภูลังกาบอนอีสานขันเหนือปุ่น บึงคงหลงลงน้ำพิจารณานั้นหลายอย่าง เสมือนหลวงปู่มันไปตามเทผู้สุวรรณ กรรมฐานนั้นได้หลายขวบดอกหึงนาน ได้มองเห็นดวงธรรมอยู่ผู้ลังกาโกย วัดหนึ่งสาลาน้อยฝนหำนั้นโอ้ยหู ละมองเห็นธรรมส่องแจ้งอยู่ในหันนั่นคำคืน หิมาเมื่อยหมอกจืนโยจาดกะเส้นปล่อยเด้ โน หลวงปู่ชาเดินโดยฟ้าฝนดอกลุยน้ำ ทุดงมาถึงกาเมืองอุบลนั่นบ้านเก่านั่นบ้านเก่า ละพ่อส2497นั่นดอกโตมา เลยได้มาก่อตั้งสร้างวัดป่าอยู่กลางดง หนองประพงดินดีดอกทินวาลินบาน มีผลงานไหลล้นสนคนได้สง่า และมีสาขาวัดป่าทั่วประเทศเขตดาวทั้งเมืองบ้านดอกอื่นนำ ต่างประเทศเขตกำมาเรียนเราศึกษา ปฏิบัติวิปัสสนานั้นผู้ชาได้สอนสี หนองประพงเป็นที่น้ำลือซื้อกระเดือง และหลวงปู่ชาอยู่เบื้องอุบลบ้านนั่นบอนงาม ลาสังขารสุกามเด่นอนุปาทิ เสสะพระนิพพานถึงดังมโนดอกกองไว้ และในบางปีสามหาคือเดือน10 มกรายามต้นต้นนั้นปี ใหม่ ละคุณผู้ฟังเอ๋ย สีที่ร่วมอายุได้70แท่นั้นสีไป52 เดือนยายนั่นปีแห่งดอกพรรษา หลวงปู่ชาสุภัทโทเขตอีสานนั้นตอนใต้ ศาสนาพุทโธได้มีหลายองค์ขยายแผ่ ศาสนานั้นบ่เย่เจริญก้าวอยู่บ่เศร้า มีพระอริยเจ้ามีอีกอยู่นั้นเหลือหลาย หลวงปู่ชาได้ไหลละดอกปล่อยสังขารแล้ว สามพระไตรดวงแก้วคนขมาอยู่คือเก่า ละโพธิญาณเถระเจ้า คนเหลือไว้ แต่สิ่งดี สีทำ โอ้ ยนั่น นั่น